สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมในปีที่ 475 นะหมายอบตเช่นเคยเข้าสู่วันที่ 8 นะครับผมกับทีมงานหลิวงบน้อยกับนานานักตกปลาหลายๆท่านวันนี้นะแชมป์ครับผมนาตั้มมาแต่เช้าวันนี้ฝนน่าจะไม่ตกครับผมแกมาเช้าครับวันนี้ครับ ปกติจะค้างคืนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาลุยกันครับถ้าฝนไม่ตกน่าจะบันเทิงครับผมแต่วันที่ค่อนข้างจะกินยากหน่อยครับถ้าหนีปลาตะเพียนได้ก็น่าจะโอเคครับถ้าปลาเข้าฝูงได้ก็น่าจะได้หาบนะครับผมแต่มาหมายนี้ไม่ค่อยได้หาบเลยครับผมได้ 7-8 ตัว 10 กว่าตัวแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมกับ EP ที่ 474 75 นะครับผมกับหมายอบตวันที่ 8 ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ของแท้อีกแล้วโอ้
ฟ้า
โอ้ยังใหญ่เหรอ มัน เห็นกินเรื่องสุดยอดอ่ะ
จ้อนก็มี มาหันจ้อนนะ
ต้องบ่ายครับเดี๋ยวมาตกตะเพียนเล่นกันดีกว่าครับผมปลานิลยังไม่เข้ารอบ่ายๆครับผม โอ้ตอนนี้แต่ละคนก็ได้ไปคนละตัว2ตัวครับอ๋อมีนะบางท่านยังได้ปลา4ตัวครับผมวันนี้ น่าจะมานะตอนนี้ตะเพียนเข้าจากเขาเดี๋ยวเราไปเล่นตะเพียนกันนะครับ น้อยน้อยข้าง
แต่เราอ้อนที่มาขายลูกชิ้นที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ เขากลับบ้านก็ได้เขาจะมาบ่าย
ตะเพียนสวยๆครับผม วันนี้เราเล่นตะเพียนซะแล้วครับผมตอนนี้ก็ได้ถึงจุดสิ้นสุดคลิปในวันนี้นะครับในวีที่ 475 นะครับผมนั่นหมายอบตวันที่ 8 นะครับผม วันนี้มีนะนักตกปลา เยอะแยะมากมายนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับฝั่งขวาก็ยังมีอยู่นะครับผมฝั่งนู้น น่าจะยังไม่ได้ตัวนะครับกำลังจะทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม วันนี้ได้ปลาไปแค่3ตัวครับผมสายโบโบอยู่นะครับผม วันนี้ปลากินยากจริงๆครับขนาดฝนไม่ค่อยตกนะครับวันนี้ครับ ยังกินยากมากครับผมวันนี้อาการปลาตะเพียนข้าวทั้งวันนะครับผมวันนี้ แล้วปลานิลก็ไม่ค่อยจะเข้าครับน่าจะอยู่น้ำนอกหมดนะครับผม ปลาก็ไม่ออกจากป่าด้วยครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนต่อหรือกลับมาที่เดิมคอยติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่ง EP ที่ 475 ครับผมหน้าหมายอบตวันที่ 8 แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ